หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองอสุภสูตร ความไม่งามตามเราไปนะ หันธรรมยังอสุภสุตตปาทัง ภะณามะเส อสุภานุปัสสีภิกขเวกายสมิงวิหรธา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้พิจารณาตามเห็นซึ่งอารมณ์โดยความเป็นของไม่งามในกายอยู่เป็นปกติเถิดอานาปานสติจโวอัจฉตังปริมุขังสุปฏิตาโหตุจงเข้าไปตั้งสติอยู่เฉพาะหน้าด้วยดีในลมหายใจเข้าออกสัพพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสิโนวิหารธาจงพิจารณาตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นปกติเถิดอสุภานุปัสสีนังภิกขเวกายสมิงวิหารตังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายตามพิจารณาเห็นอยู่ซึ่งอารมณ์โดยความเป็นของไม่งามโดยปกติมีอยู่ในกายโยสุภายธาตุยาราคานุสโยโสปหิยติ ย่อมละราคานุสัยในสุภนิมิตเสียได้อานาปานสติอัจฉตังปริมุขขังสุปฏิติตายาเมื่อเธอทั้งหลายเข้าไปตั้งสติไว้ด้วยดีเฉพาะหน้าในลมหายใจเข้าออกเยพาหิราวิตากาสยาวิคาตปาคิกาเตนะโหนติย่อมทำให้วิตกทั้งหลายอันมีมาจากภายนอกให้นอนลงความคิดอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นย่อมไม่มีเพราะวิตกนั้นสัพพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสีนังวิหารตังเมื่อเธอทั้งหลายตามพิจารณาเห็นซึ่งความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำยาอวิชชาสาปหิยติยาวิชชาสาอุปัชชติ ย่อมละอวิชชาเสียได้ย่อมทำวิชาให้เกิดขึ้น อสุภานุปัสสีกายสมิงอานาปาเนปฏิสโต ภิกษุผู้ตามพิจารณาเห็นอยู่ซึ่งอารมณ์ในกายว่าไม่งามโดยปกติมีสติอยู่เฉพาะที่ลมหายใจเข้าออกสัพพสังขารสมาทังปัสสังอาตาปิสัพพทา มีความเพียรพยายามอยู่ทุกเมื่อพิจารณาเห็นอยู่ซึ่งความสงบลงแห่งสังขารทั้งปวงสาเวสัมมัตถโสภิกขุยะโตตัถะวิมุตจติภิกษุนั่นแลเป็นผู้เห็นโดยชอบพยายามอยู่ย่อมหลุดพ้นเพราะเหตุนั้นอภิญญาโวสิโตสันโตสาเวโยคาติโคมุนีภิกษุนั่นแลเป็นผู้จบอภิญญาสงบระงับแล้วเป็นผู้ล่วงส่วนแห่งโยคะกิเลสเป็นเครื่องประกอบเสียได้ชื่อว่าเป็นมุนีอิติด้วยประการฉะนี้แล ที่เราจะสวดเฉพาะบาลีเนาะ กลับไปสวดเฉพาะบาลี หันทะ มะยัง อสุภะสุตตะปาฐัง ภะณามะ เส อาสุภานุปัสสีภิกขเวกายสมิงวิหารทา อานาปานสติจโวอัจฉตังปริมุขขังสุปัฏฐิตาโหตุ สัพพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสิโนวิหารทา อสุภานุปัสสีนังภิกขเวกายสมิงวิหารตัง โยสุภายธาตุยาราคานุสโยโสปหิยติ อานาปานสติอัจฉตังปริมุขขังสุปฏิทิตายาเยภาหิลาวิตากาสยาวิคาตปาคิกาเตนะโหนติสัพพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสีนังวิหารตัง ยาอวิชชาสาปหิยติยาวิชชาสาอุปัจจติ อสุภานุปัสสีกายสมิงอานาปาเนปฏิสโต สัพพสังขารสมถังปัสสังอาตาปิสัพพทาสเวสัมมัตถโสภิกขุยโตตัถาวิมุตจติอภิญญาโวสิโตสันโตสเวโยคาติโคโมนีติ